รอบรู้เรื่องยากับโรงพยาบาลนนทเวช
สวัสดีค่ะ พบกับรายการรอบรู้เรื่องยากับโรงพยาบาลนนทเวช ดิฉันเภสัชกรหญิงจีรนันท์สุชีวศิลป์ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้ปากกาฉีดยา OZEMPIC ค่ะ
OZEMPIC มีตัวยาสำคัญคือ ยาเซมากลูไทด์ ความแรง หนึ่งจุดสามสี่ มิลลิกรัมต่อ หนึ่ง มิลลิลิตร ข้อบ่งใช้ รักษาโรคเบาหวานชนิดที่สอง โดยใช้เป็นยาเดี่ยว หรือใช้ร่วมกับยาอื่น เพื่อช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ในผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด ยานี้จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะหัวใจและหลอดเลือดที่รุนแรง เช่น หัวใจวาย หลอดเลือดในสมองแตก หรือเสียชีวิต ขนาดยา ฉีด OZEMPIC สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ในวันเดียวกันของแต่ละสัปดาห์ โดยฉีดเวลาใดก็ได้ของวัน โดยไม่ต้องคำนึงถึงมื้ออาหาร ขนาดยาเริ่มต้นคือ ศูนย์จุดสองห้า มิลลิกรัม ให้ฉีดสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เป็นเวลา สี่ สัปดาห์ หลังจากนั้นแพทย์จะเพิ่มขนาดยาเป็น ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัม และหากระดับน้ำตาลในเลือดของท่านยังสูงอยู่ แพทย์จะเพิ่มขนาดยาเป็น หนึ่ง มิลลิกรัม หากจำเป็น ท่านสามารถเปลี่ยนวันที่ฉีดยาได้ โดยต้องฉีดห่างจากวันที่ท่านฉีดยาครั้งล่าสุดอย่างน้อย สาม วัน หากลืมฉีดยาควรทำอย่างไร หากลืมไม่เกิน ห้า วัน ให้ฉีดยานี้ทันทีที่นึกขึ้นได้ จากนั้นให้ฉีดยาครั้งต่อไปตามปกติ ตามวันที่เลือกไว้ หากลืมเกินกว่า ห้า วัน ไม่ต้องฉีดยาในสัปดาห์นั้น และให้ฉีดยาครั้งต่อไป ตามปกติ ตามวันที่เลือกไว้ ห้ามฉีดยาเพิ่มเป็น สอง เท่า เพื่อทดแทนยาที่ลืมฉีด เพราะอาจเกิดอันตรายรุนแรงจากยาได้ ส่วนประกอบของปากกา OZEMPIC ประกอบไปด้วย หนึ่ง ปลอกปากกา สอง ปลอกเข็มชั้นนอก สาม ปลอกเข็มชั้นใน สี่ เข็ม ห้า กระดาษปิดโคนเข็ม หก ช่องมองปริมาณยา เจ็ด ฉลากปากกา แปด ช่องแสดงขนาดยา เก้า ขีดบอกขนาดยา สิบ วงแหวนตั้งขนาดยา สิบเอ็ด ปุ่มฉีดยา สิบสอง สัญลักษณ์ตรวจสอบการไหล ขั้นตอนที่หนึ่ง การตรวจสอบปากกาฉีดยา ล้างมือให้สะอาดและเปิดปลอกปากกา เช็ดทำความสะอาดจุกยาด้วยแอลกอฮอล์ ตรวจสอบผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ OZEMPIC เป็นสารละลายใส ไม่มีสี ไม่มีผงที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ไม่ควรใช้ยา หากยาเปลี่ยนเป็นสีขุ่น หรือมีสิ่งแปลกปลอมปนอยู่ในยา ขั้นตอนที่สอง การใส่หัวเข็ม นำเข็มฉีดยาอันใหม่ขึ้นมา ดึงแถบกระดาษที่ปิดโคนเข็มออก หมุนหัวเข็มเข้ากับปากกาในลักษณะขนานกับพื้น ดึงปลอกหัวเข็มด้านนอกและด้านในออก เก็บปลอกด้านนอกไว้สำหรับถอดหัวเข็ม ควรเปลี่ยนหัวเข็มใหม่ทุกครั้งที่ฉีดยา เพื่อป้องกันหัวเข็มอุดตัน การปนเปื้อน และการได้รับยาในปริมาณที่ไม่ถูกต้อง ขั้นตอนที่สาม ตรวจสอบการไหลของสารละลาย ก่อนใช้ปากกาด้ามใหม่ฉีดยาทุกครั้ง ให้ตรวจสอบการไหลของสารละลาย โดยหมุนวงแหวนตั้งขนาดยา จนช่องแสดงขนาดตรงกับสัญลักษณ์ตรวจสอบการไหล ถือปากกาตั้งตรง ปลายเข็มชี้ขึ้น กดปุ่มฉีดยาค้างไว้จนช่องแสดงขนาดยากลับมาที่ศูนย์ โดยที่ขีดบอกขนาดยาตรงกับเลขศูนย์ ควรมองเห็นหยดของสารละลายที่ปลายเข็ม หากไม่เห็นหยดยา สามารถทำซ้ำได้หกครั้ง หากครบแล้วยังไม่เห็นหยดยา ควรเปลี่ยนหัวเข็มและตรวจสอบการไหลใหม่ ขั้นตอนที่สี่ การตั้งขนาดยา หมุนวงแหวนตั้งขนาดยาจนช่องแสดงขนาดหยุดที่เลข ศูนย์จุดสองห้า หรือ ศูนย์จุดห้า หรือ หนึ่ง มิลลิกรัม เมื่อหมุนวงแหวนจะมีเสียงกริก ห้ามนับเสียงกริกในการตั้งขนาดยา ช่องแสดงขนาดยา ศูนย์จุดสองห้า หรือ ศูนย์จุดห้า หรือ หนึ่ง มิลลิกรัม ต้องตรงพอดีกับขีดบอกขนาดยา เพื่อให้จำนวนยูนิตที่ได้รับมีความถูกต้อง การตรวจสอบปริมาณสารละลายยาที่เหลืออยู่ในปากกา ให้หมุนวงแหวนตั้งขนาดยาไปเรื่อยๆ จนกระทั่งช่องแสดงขนาดยาหยุดนิ่ง ถ้าหยุดอยู่ที่เลข ศูนย์จุดห้า หรือ หนึ่ง แสดงว่ามียาเหลืออยู่ในปากกาอย่างน้อย ศูนย์จุดห้า หรือ หนึ่ง มิลลิกรัม ถ้าหยุดก่อนถึงเลข ศูนย์จุดห้า หรือ หนึ่ง มิลลิกรัม แสดงว่ายาเหลือไม่พอสำหรับฉีดได้ครบ ศูนย์จุดห้า หรือ หนึ่ง มิลลิกรัม ให้ทิ้งปากกาด้ามนั้น แล้วเปิดใช้ปากกาใหม่ ขั้นตอนที่ห้า การฉีดยา ทำความสะอาดผิวหนังของท่านด้วยแอลกอฮอล์บริเวณที่จะฉีดยา และรอให้แห้งก่อนทำการฉีด โดยบริเวณที่แนะนำให้ฉีดได้แก่ หน้าท้อง ต้นแขน ต้นขา ควรเปลี่ยนตำแหน่งในการฉีดยา ไม่ควรฉีดในตำแหน่งเดียวกัน เพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดก้อนไขมันใต้ชั้นผิวหนัง แทงเข็มฉีดยาลงบนผิวหนัง ซึ่งต้องมั่นใจว่าท่านสามารถมองเห็นตัวเลขแสดงขนาดยา กดปุ่มฉีดยาค้างไว้ จนกระทั่งตัวเลขแสดงขนาดยาแสดงเลขศูนย์ โดยเลขศูนย์จะต้องแสดงตรงกับขีดบอกขนาดยา ท่านอาจได้ยินเสียงกริก หลังจากที่ตัวเลขแสดงขนาดยากลับมาที่เลขศูนย์ และให้นับเลขหนึ่งถึงหกช้าๆ เพื่อให้มั่นใจว่าท่านได้รับยาครบตามขนาด จากนั้นถอนเข็มออกจากผิวหนังของท่าน ถ้ามีเลือดออกบริเวณที่ฉีดยา ให้ใช้ผ้าก๊อซหรือสำลีชุบแอลกอฮอล์กดปิดไว้เบาๆ ห้ามถูบริเวณดังกล่าว ปิดฝาหัวเข็มด้านในและปิดปลอกปากกา วิธีสังเกตถ้าเข็มฉีดยาอุดตันหรือเสียหาย ถ้าเลขศูนย์ไม่ปรากฏที่ตัวเลขแสดงขนาดยา หลังจากที่ได้กดปุ่มฉีดยาค้างต่อเนื่องไว้ แสดงว่าท่านได้ใช้เข็มที่อุดตันหรือเสียหาย สามารถแก้ไขได้โดยการเปลี่ยนหัวเข็มใหม่ ขั้นตอนที่ หก การถอดหัวเข็มทิ้ง หลังจากฉีดยา ให้สอดเข็มเข้ากับปลอกเข็มชั้นนอกที่วางไว้บนพื้นราบ เมื่อปลายเข็มถูกสอดเข้ากับปลอกเข็มชั้นนอกแล้ว ให้หมุนปลอกเข็มชั้นนอกอย่างระมัดระวังจนปิดสนิท คลายเกลียวเพื่อถอดเข็มออกไปทิ้งอย่างระมัดระวัง แล้วสวมปลอกปากกาหลังการใช้แต่ละครั้ง เพื่อป้องกันแสง การเก็บรักษายา กรณียังไม่เปิดใช้ เก็บยาไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดา สองถึงแปด องศาเซลเซียส ห้ามแช่แข็ง กรณีหลังเปิดใช้ ยามีอายุ หก สัปดาห์ หลังจากเปิดใช้ครั้งแรก โดยเก็บปากกาฉีดไว้ที่อุณหภูมิต่ำกว่า สามสิบ องศาเซลเซียส หรือที่อุณหภูมิห้อง ควรสวมปลอกปากกาฉีดยาไว้เสมอ เมื่อท่านไม่ได้ใช้ เพื่อป้องกันแสง
มีข้อสงสัยเรื่องยา ปรึกษาเภสัชกร Drug Information Hotline ศูนย์ สอง ห้า เก้า หก เจ็ด แปด แปด เก้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับรายการรอบรู้เรื่องยากับโรงพยาบาลนนทเวช สวัสดีค่ะ
สงสัยเรื่องยาปรึกษาเภสัชกร Drug Information Hotline ศูนย์ สอง ห้า เก้า หก เจ็ด แปด แปด เก้า